อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านนะคะ เช้าวัน พุธที่ 17 พฤษภาคม 66 นะคะ 8 โมงค่ะ มาชมแพะค่ะ ก่อนจะไปเบิงแพะเฮากับเบิง สถานที่ก่อนนะคะ เห็นสีเขียวๆแล้วชื่นตาชื่นใจเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มันเป็นสบายตาสบายใจ สงสัยสิเป็นความจริงที่เพิ่นว่าสีเขียวรักษาสภาพจิตใจได้เนาะค่ะ สบายตา ยืนอยู่ไกลคอกวางค่ะตอนนี้ ถ่ายลงไป ขออภัยในความเสียงดังด้วยค่ะเพิ่นตัดหญ้า เพิ่นตัดหญ้าให้กวางจ้าแล้วกะ เดี๋ยวสักหน่อยก็จะตัดหญ้าในจ้า นี่ค่ะพี่น้องหญ้าในเพิ่นสิบ่คือหมู่ ตัดหญ้าในไป เหยียบหม่องที่มันว่างของแปลงหญ้าเนาะค่ะ หม่องที่มีน้ำขัง ค่ะ แพะ แพะแพะแพะ ไปกินอยู่ของเพิ่นได้ค่ะนั่น <laughs> ให้เพื่อนบ้าน <laughs> ให้เพื่อนบ้าน มาลูกมา ฝนตกมาพ่อหญ้าได้มีสีเขียวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ฤดูการทำนามาถึงแล้ว สู้ๆนะคะชาวนาเกษตรกรทั้งหลายของประเทศไทยเรา สู้ๆจ้าพี่น้องค่ะ สู้ๆอย่าไปยอมแพ้ ที่ของเฮามีแค่นี้ละค่ะ แค่ตะคองนี่ค่ะ รำตะคอง นี่เนาะค่ะเอาเห็ด คอกไว้ คอกกวางประมาณ1 งานเนาะจ้ะล้อมไว้ ที่เก่าหมองนี่กะ เป็นเคลื่อนว่าหยัง ที่ลึกมันลึกนะคะก็ได้เอาดินมาถม เพิ่นเอาดินมาถมแล้วก็ปลูกต้นไม้นะคะ ปลูกต้นไม้ ขยันปลูกอยู่ค่ะ เพิ่นก็ขยันปลูกอยู่ ปลูกต้นไม้ปลูกสักปลูกไม้หมดได้ค่ะนี่ ปลูกไผ่ปลูกสักปลูกไผ่ ปลูกต้นพะยุง ปลูกผลไม้เคยปลูกอยู่จ้าแห่ง บ่ได้ผล <laughs> บ่ได้ผลนะคะ เขาเลี้ยงแพะนี่แพะกินเมดจ้ะ <laughs> แนวใดกินได้แพะกินเมดจ้ะ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะมันเป็นธรรมชาติของแพะเขา ตอนนี้มี5 โตค่ะ วางวันที่24ที่ผ่านมานั่น มืออุงอิงเกิดนะคะมือกวางอุงอิงเกิดนะแอลลี่ก็คลอดคือกันจะ คลอดลูกแล้วบ่เลี้ยงค่ะ แอลลี่ คลอดลูกแล้วบ่เลี้ยง ตอนนี้กำลังท้องอีก2แม่ค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้ ท้องนะคะ คาดว่าสิได้แฝดค่ะ อยากให้เพื่อนเลี้ยงลูกทั้งสองแล้วค่ะพี่น้อง คลอดเองเลี้ยงเองไม่ต้องให้ เราไปลำบากด้วยไม่ต้องให้พ่อให้แม่ไปจับเข่าเต่า เนาะค่ะแล้วก็ออกมาให้แข็งแรง ตอนเลี้ยงหลายๆนี่เคยได้ค่ะออกลูกมาเพิ่นเป็น กล้ามเนื้ออ่อนแรง แม่กับขาลากไปแล้ว แพะนี่ลูกโรคเยอะนะคะโรคเยอะกว่ากวาง ถ้าเราดูแลไม่ทั่วถึงแต่ว่านี่เขาเลี้ยงแค่5 ตัวนี่บ่เป็นหยังค่ะนี่ เพียงแต่ว่าเพิ่นบ่เลี้ยงลูกกับ พ่อพันธุ์นี่ไปหาต่ำตัวผู้ตายเบิดค่ะ 3-4 ตัวเลย หมดคำสีเว้าค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนมากเหตุการณ์จะเกิดยามเฮาบ่อยู่ค่ะ คือเฮาเข้ามาเบิ่งให้อาหารเพิ่นเฉพาะภาคเช้านะคะ บ่ายๆเฮาก็ไปเฮ็ดธุระแถวอื่นละค่ะ มื้อต่อมาเห็นกับสูญเสียเลยเนาะค่ะ คันเพิ่นตำกันตายผ่าออกมานั่นคือช้ำในหมดจ้ะ คันแม่นเพิ่นได้ลูกเป็นผู้ชายอีกก็ต้อง พอส่ำใดส่ำหนึ่งก็ต้องเอาไปขายล่ะค่ะ ถึงบ่อยากขายก็ต้องขาย เพราะว่าไวไลเอิร์ธสิตำอีกจ้ะ เนี่ยไวไลเอิร์ธค่ะ คนนี้ คนนี้ พ่อพันธุ์ไวไลเอิร์ธ <laughs> ไวไลเอิร์ธ ฝนตกมาให้เฮาเฮ็ดนาแล้วก็เฮ็ดให้ต้นไม้สดชื่นนะคะ เบิ่งไปทางใดก็งามค่ะ มีแต่สีเขียวค่ะพี่น้อง เพลินตาเพลินใจ พักตาพักใจนะคะ สีเขียว <laughs> ค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปกวางให้เบิ่งด้วยค่ะ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อน ฝากไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ